โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะ มาบอก วิธีการซื้อ Stunner นะครับ Stunner เนี่ยจะอยู่ที่เมืองมอลล็อกนะครับและตำแหน่งพิกัดที่ NPC ที่ขาย Stunner เนี่ยจะอยู่ตรงล่างซ้ายนะครับก็คือ NPC ตัวนี้นะครับถ้าดูใน map ก็คือเนี่ยจุดที่ผมยืนอยู่ก็คือตรงนี้ มันคือล่างซ้ายนะครับกดปึ้ม อันนี้ขอแนะนำนิดนึงอย่างตัวผมเนี่ย ตัวนี้ผมจะเล่นอโคแล้วก็เปลี่ยนพีทมานะครับ เป็นหลักนี่คือเป็นตัวที่จะใช้ฟาร์มของผมซึ่ง จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวพ่อค้า ตัวพ่อค้าเนี่ยผมจะเล่นแค่เอา skill job แค่10กว่าๆเพื่อที่จะเอา DC ให้เต็ม10จะคอยไว้ซื้อ DC ยา DC พวกอาวุธอะไรพวกเนี้ย ในราคาถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าคุ้มนะเราเข้าไปเล่นแป๊บเดียวเองพ่อค้าเล่นเพื่อให้แบบ job 10 10กว่าๆ10 นิดๆอ่ะมันก็จะได้ DC เต็ม10ละ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว วิธีการก็คือเราใช้ตัวที่เราฟาร์มเป็นหลักเนี่ย มันจะได้เซนีใช่ไหมจากการที่เราเปิดกล่องแต่ตัวพ่อค้าเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มเล่นอย่างเงี้ย เราสามารถเอาเงินที่เรามีเนี่ยเราสามารถฝากในธนาคารได้นะครับเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยสมมติฝาก 40,000 ปุ๊บ เรากด deposit ปุ๊บมันก็จะไปอยู่ในส่วนกลางของ ID นั่นหมายความว่าทุกตัวละครใน ID นี้สามารถมาดึงเงินตรงนี้ไปใช้ได้ทั้งหมดเลย ส่วนวิธีการดึงเงินมาใช้ก็เหมือนกันกดธนาคารปุ๊บกรอกตัวเลข แล้วกด withdraw อันนี้คือฝาก อันนี้คือถอนเนี่ยมันก็จะมีภาษาไทย กับเอาไว้นะครับ เราสามารถถอนปุ๊บถามว่ามันดียังไงมันดีตรงที่ว่าพ่อค้าเนี่ยอย่าง Stunner เนี่ย เราลองดูราคา 60,000 เซนีซึ่งมันค่อนข้างแพงในช่วงเริ่มต้นนะครับ การที่กว่าจะเก็บเงินได้ 60,000 ก็ระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเรามีตัวพ่อค้ามา DC ซื้อ Stunner เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 45,000 ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 45,000 มันประหยัดไป 15,000 เลยมันประหยัดเยอะมาก เพราะฉะนั้น แนะนำให้ปั้นพ่อค้ามาทุกคนนะครับ เป็นตัวที่2ปั้นเอาไว้แต่ว่าเรายังไม่ต้องเวลอะไรมากมายยังไม่ต้องใช้บอทใช้อะไรทั้งสิ้นก็คือตีมือนี่แหละเพราะว่ามันเก็บ job แค่ประมาณ10กว่าๆก็จะได้ DC เต็ม10แล้ว ใช่ก็อันนี้คือ Stunner นะครับก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับ คลิปในการสร้างน้ำมนต์ตัวนี้Holy Water เดี๋ยวจะบอกวิธีการว่าเอ้ยเราไปซื้อขวดที่ไหนไปสร้างน้ำมนต์ที่ไหนอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ